สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมเทรดหุ้นนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูคอมเทรดหุ้นที่นอกจากเทรดหุ้นแล้วนะครับยังสามารถทำงานออกแบบกราฟิกทำงานออกแบบ 3D รวมไปถึงการเล่นเกมนะครับเครื่องนี้ลูกค้าสั่งพร้อมหน้าจอนะครับจะเป็น3หน้าจอแต่ไม่ใช่แบบ3หน้าจอ24นิ้วทั่วไปนะครับก็คือลูกค้าเลือกจอทำงานหลักนะผมเป็นจอ27นิ้วความละเอียด 2K ซึ่งความละเอียด 2K นะครับถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยเวลาเรามองภาพมองสีต่างๆนะครับสีสันแล้วก็ตัวหนังสืออะไรต่างๆมันจะ คมชัดกว่าหน้าจอ Full HD ทั่วๆไปนะครับแล้วก็พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะเยอะกว่านะถ้านึกภาพไม่ออกอย่างเช่นเราเปิดโปรแกรม4โปรแกรมนะครับอันนี้ก็คือผมแบ่ง4หน้าต่างแบบนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะค่อนข้างแคบแล้วก็เบียดกันมองตัวหนังสือแทบจะไม่เห็นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าจอความละเอียด 2K นะครับถ้าเราแบ่งหน้าต่างแบบนี้จะเห็นเครื่องมือต่างๆจะเห็นเมนูต่างๆได้เยอะกว่าแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของหน้าจอที่มีความละเอียดสูงอีก2หน้าจอนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นหน้าจอ24นิ้ว2หน้าจอซ้ายขวาก็จะใช้งานทั่วๆไปนะครับถ้าใครอยากได้แนวทางแบบนี้นะครับคือถ้ารวมเสร็จสรรพพร้อมกับสเปคคอมนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 40,000 นะครับประมาณ 40,000 ถึง 45,000 นะครับ ต่อมาจะพามาดูสเปคคอมที่ลูกค้าใช้ในส่วนของ CPU นะครับก็จะเป็น Intel Core i5 Gen 12 นะครับยังเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมี Gen 13 มี Gen 14 แต่ถ้าการใช้งานทั่วไปเทรดหุ้นเล่นเกมบ้างแล้วก็ทำงานออกแบบเนี่ยถือว่ายังเพียงพออยู่แล้วก็ช่วย save งบได้หลายพันเลยนะครับ CPU ตัวนี้มี6 Core 12 thread เพียงพอต่อการเอาไปใช้งานนะครับต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดก็จะเป็นตัวเริ่มต้นจะช่วย save งบของเราได้หลายพันเลยแต่ถ้าใครอยากให้ทำคอมเทรดหุ้นที่สามารถต่อได้มากกว่า4หน้าจอในอนาคตเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนในส่วนของเมนบอร์ดปรับเปลี่ยนในส่วนของรุ่นของ CPU นะครับยังไงถ้าต้องการแบบไหนปรึกษาสอบถามแจ้งแอดมินได้อีกทีหนึ่งนะครับแรมคอมพิวเตอร์เราก็ใช้เป็นของอย่างดีเลยนะครับแบรนด์ระดับโลกนะผม Kingston Fury นะครับใช้งานได้ลื่นไหลหายห่วงไม่มีปัญหาจอฟ้าไม่มีปัญหาคอมค้างนะครับเพราะว่าเราคัดเกรดสินค้าอย่างดีทุกชิ้นนะครับเพราะว่าเราเข้าใจดีคอมเทรดหุ้นถ้ามีปัญหาขึ้นมาใครที่เทรดหุ้นปุ๊บคอมค้างจอฟ้าเนี่ยอาจทำให้พอร์ตหุ้นเนี่ยเสียหายหลายหมื่นหลายแสนเลยนะครับเราก็จะเลือกแต่ของดีมีคุณภาพทั้งนั้นนะครับแรมลูกค้าเครื่องนี้นะครับใช้งานหลายหน้าจอด้วยใช้กับหน้าจอที่เป็นความละเอียดสูงด้วยนะครับต้องย้ายหน้าต่างไปมาเปิดสลับหน้าต่างไปมาหรือว่าเปิดหลายโปรแกรมเนี่ยก็จะใช้เป็นความจุ 32 กิกเลยนะครับเวลาเราเปิดหลายโปรแกรมหลายหน้าต่างจะได้ไม่หน่วงไม่ค้างนั่นเองต่อมาในส่วนของการเก็บข้อมูลนะครับเราก็เลือกใช้เป็น SSD M.2 ความจุ 1,000 กิกนะครับก็ช่วยให้เราเก็บโปรแกรมได้เยอะ เก็บไฟล์ได้เยอะ ลงเกมได้เยอะนั่นเองนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาอัปเกรดบ่อยๆ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ การ์ดจอที่วางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการ์ดจอยี่ห้อ AMD รุ่น RX 6600 นะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอตัวคุ้มเลย ถ้าเทียบกับการ์ดจอค่ายเขียวอย่าง NVIDIA นะครับ ก็จะเทียบเท่าประมาณ RTX 3060 ตัว 12 กิก แต่ถ้าเราใช้งานเทรดหุ้นทั่วๆไปเนี่ย การ์ดจอตัวนี้ก็เพียงพอนะครับ หรือว่าเราจะเล่นเกมก็เพียงพอนะครับ เป็นการ์ดจอสุดคุ้มเลยนะครับ ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา ต่อมาในส่วนของ power supply นะครับ ก็ใช้เป็น power supply 650 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็จ่ายไฟเพียงพอให้กับเครื่องคอมสเปคคอมในวันนี้นะครับ รองรับการเปิดคอมพิวเตอร์ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ระบายความร้อนดี มีมาตรฐานประหยัดไฟอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจสั่งคอมพิวเตอร์เทรดหุ้นนะครับ ร้านเราเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะครับ ในไทยที่ทำการตลาดเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้น ไว้วางใจได้อย่างแน่นอนนะครับ มีประสบการณ์ประกอบคอมเทรดหุ้นมากกว่าพันเครื่องแล้วนะครับ สามารถตอบได้ทุกคำถาม สามารถแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา ร้านเรามีบริการติดตั้งถึงที่ด้วยนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าก็ให้ไปติดตั้งถึงที่นะครับ การบริการติดตั้งถึงที่เนี่ยเราจะรับติดตั้งในเขตกทมก่อนนะครับ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม จะสูงจะแพงขึ้นอยู่กับที่ที่ของลูกค้าอยู่นะครับยังไงก็ทำมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจนะครับ ก็ดูรายละเอียดด้านบนก็ได้นะ ผมจะทักเพจหรือว่าทักไลน์หรือว่าโทรมาปรึกษาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ มีตั้งแต่คอมเทรดหุ้น 1 จอ จนไปถึง 20 กว่าจอผมก็ทำมาแล้วนะครับ ของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องเบิกใหม่จากศูนย์ตลอดนะครับ ไม่มีของค้างสต็อกแน่นอน รับประกันเต็มตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีขึ้นอยู่กับตัวอุปกรณ์ เสียเปลี่ยนใหม่ภายใน 14 วัน ถ้ากังวลว่าจะเคลมยากไหมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรามีรถบริการไปรับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่จะส่งเคลมเองนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีทีมงาน IT Support คอยดูแลช่วยเหลือเมื่อคอมของลูกค้ามีปัญหา เอาล่ะ ถ้าใครสนใจคอมเทรดหุ้นนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามช anel ผมก็จะมีคอมเทรดหุ้นหลากหลายการใช้งานมาให้ทุกคนได้ดูกัน หรือว่าใครที่สนใจคอมทำงานออฟฟิศคอมเล่นเกมคอมออกแบบก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เช่นกันนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานโน้ตบุ๊กเล่นเกมโน้ตบุ๊กเทรดหุ้นผมก็จัดให้ได้หมดนะครับโน้ตบุ๊กผมมีจำหน่ายด้วยนะ ไม่ใช่มีจำหน่ายเฉพาะคอมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ